รายการเจาะตลาดกับช่อง RETHINK เจาะประเด็นร้อนเศรษฐกิจและการเงินโลก เมื่อไม่กี่วันก่อน ดัชนีราคาทองคำร่วง 1.54% ภายในวันเดียว จนปรากฏเป็นกราฟราคาแท่งเทียนสีแดงยาวใหญ่น่ากลัวทำเอานักลงทุนระยะสั้นและรายย่อยแตกตื่น ก่อนที่กราฟราคาทองจะกลับมาบวกเป็นสีเขียวอย่างรวดเร็ว เหล่านี้เป็นความผันผวนระยะสั้นปกติสำหรับการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์รายวัน แต่สำหรับระยะยาวแล้ว นักวิเคราะห์สถาบันรายใหญ่ยังคงมีความมั่นใจว่าราคาทองคำยังขึ้นได้อีกเยอะ โดยล่าสุด สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ Goldman Sachs ได้ประกาศเป้าราคาทองคำสิ้นปีนี้ ว่าอาจจะแตะบาทละครึ่งแสน เรื่องราวเป็นอย่างไร รายการเจาะตลาดกับช่อง RETHINK จะเล่าให้ฟังครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลและประเมินความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2025 สำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ Goldman Sachs ประกาศคาดการณ์เป้าหมายราคาทองคำภายในสิ้นปี 2025 ว่าอาจไปถึง 3,100 ถึง 3,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากเดิมที่เคยคาดการณ์ไว้ที่ราคา 2,890 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งปัจจุบันราคาทองคำได้ทำลายเป้าหมายเดิมสำเร็จแล้ว โดยณวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณบวกลบ 2,930 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือประมาณบาทละ 46,800 บาท หากราคาทองคำพุ่งขึ้นไปตามการคาดการณ์ของ Goldman Sachs จะเท่ากับพุ่งขึ้น 6-12% เมื่อเรานำอัตรานี้มาคำนวณแบบเร็วๆ เราจะได้เป้าหมายราคาที่ประมาณทองบาทละ 49,600 ถึง 52,400 บาทไทย ภายในสิ้นปี 2025 นี้ ว่าแต่อะไรที่น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สถาบันการเงิน Goldman Sachs มองว่าราคาทองคำอาจจะพุ่งทะยานไปไกลถึงอีกเป็นหลัก 10% ภายในปีนี้ ซึ่งเราพบถึง 3 ปัจจัยหลักๆ ที่ล้วนน่าสนใจทั้งสิ้น ได้แก่ ปัจจัยที่ 1 ทองคำกำลังมีความต้องการมหาศาลจากรายใหญ่ระดับประเทศ เบื้องหลังการพุ่งทะยานของราคาทองคำในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา มาจากแรงซื้อมหาศาลจากธนาคารกลางทั่วโลก ซึ่งมีนัยสำคัญมาตั้งแต่ปี 2022 เมื่อธนาคารกลางทั่วโลกได้เพิ่มการถือครองทองคำรวมกว่า 1,082 ตัน ซึ่งถือเป็นการซื้อทองคำรายปีที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ และตามมาด้วยปี 2023 จำนวน 1,037 ตัน สูงเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะจีนและรัสเซียต่างก็เร่งสะสมทองคำแบบทุบประวัติศาสตร์เช่นกัน โดยในเดือนตุลาคม 2024 มูลค่าทองคำในทุนสำรองของรัสเซียทะลุ 2 แสนล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรก คิดเป็น 32.9% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ ในขณะที่ธนาคารกลางจีนเพิ่มทองคำสำรองติดต่อกัน 16 เดือน จนตอนนี้ถือครองไปกว่า 2,300 ตัน ด้วยเหตุผลสำคัญคือลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ และป้องกันความเสี่ยงจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นบทเรียนที่รัสเซียเคยได้รับ เมื่อทุนสำรองเงินตราถูกอายัดหลังบุกยูเครน Goldman Sachs คาดการณ์ว่าหากธนาคารกลางเพิ่มอัตราการซื้อเป็นเฉลี่ย 70 ตันต่อเดือน และคงความต้องการอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ราคาทองคำก็มีโอกาสจะถูกผลักดันให้ทะลุเป้าหมายแรกที่ 3,000 ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้นั่นเอง ปัจจัยที่ 2 ปัญหาเงินเฟ้อและความผันผวนของดัชนีดอลลาร์มีโอกาสทำให้ราคาทองคำพุ่ง โดยล่าสุดอัตราเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนมกราคมพุ่งขึ้น 3% ซึ่งสูงกว่าระดับเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่ไม่ต้องการให้เกิน 2% สัญญาณนี้ทำให้ตลาดเริ่มหวั่นไหว เพราะหากเงินเฟ้อที่ดื้อแพ่งและไม่ลดลงเร็วพอ อาจกดดันให้เฟดชะลอแผนลดดอกเบี้ย หรือเลื่อนออกไปไกลกว่าที่ตลาดคาดการไว้ และถ้าดอกเบี้ยยังสูงต่อไป นี่อาจเป็นแรงกดดันต่อเศรษฐกิจโลก และกระตุ้นให้เงินไหลเข้าสู่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อีกตัวแปรสำคัญที่ต้องพูดถึงคือ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ หรือ DXY ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์ หากค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง นักลงทุนทั่วโลกจะยิ่งแห่เข้าซื้อทองคำเพื่อใช้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการรักษาระดับความมั่งคั่งของพวกเขา Goldman Sachs วิเคราะห์ว่าหากเงินเฟ้อสูง และเฟดยังจำเป็นต้องคงดอกเบี้ยที่ระดับสูงไปตลอดทั้งปีนี้ ก็มีโอกาสเป็นเหตุปัจจัยให้ราคาทองคำอาจมีโอกาสทะลุเป้า 3,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าหากเฟดส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน ดอลลาร์ก็จะอ่อนตัวเร็ว และเป็นเหตุปัจจัยให้ราคาทองคำอาจมีโอกาสทะลุเป้า 3,000 ดอลลาร์อยู่ดี หรือพูดง่ายๆว่า ไม่ว่านโยบายการเงินของเฟดจะออกทางไหน ประโยชน์ก็จะเข้าทาง ราคาทองคำอยู่ดี ปัจจัยที่ 3 สงครามและภัยคุกคามต่อระบบการเงินโลก หากมีสิ่งใดที่สามารถเปลี่ยนเกมตลาดทองคำอย่างโดดเด่น สิ่งนั้นคือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์และความไม่แน่นอนของโลก ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครน และไฟสงครามที่ยังลุกโชนในตะวันออกกลางกำลังผลักดันให้ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอันดับหนึ่งที่นักลงทุนแห่เข้าถือครอง แต่ยังไม่หมดแค่นั้น สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวัน ยังคงเป็นระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจ หากความขัดแย้งระหว่างจีนและไต้หวันทวีความรุนแรงขึ้น ตลาดโลกอาจเข้าสู่โหมดตื่นตระหนก และทองคำก็จะเป็นที่พึ่งหลักของนักลงทุนเช่นกัน Goldman Sachs เองก็เคยเตือนว่า หากเกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานโลก ราคาทองคำอาจทะยานไปไกล และอาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในกรณีที่เกิดสงคราม อีกหนึ่งปัจจัยที่กำลังสร้างแรงกระเพื่อมในตลาดทองคำคือ นโยบายคว่ำบาตรของสหรัฐต่อหลายประเทศ โดยเฉพาะจีนและรัสเซียที่กำลังเร่งสะสมทองคำเพื่อลดความเสี่ยงจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ สะท้อนให้เห็นจากกรณีที่รัสเซียถูกอายัดทุนสำรองระหว่างประเทศในปี 2022 ทำให้ธนาคารกลางของหลายประเทศ เริ่มหันไปถือครองทองคำแทนเงินดอลลาร์ ความไม่แน่นอนเหล่านี้เป็นปัจจัยต่อแนวโน้มของราคาทองคำที่น่าจับตามอง และเราขอแถมอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือความผันผวนของตลาดสินทรัพย์เสี่ยง ตั้งแต่ต้นปี 2025 มานี้ ตลาดหุ้นสหรัฐไม่ว่าจะดัชนีดาวโจนส์ NASDAQ และ S&P 500 ล้วนมีความผันผวนพอสมควร แค่เพียงข่าวจีนเปิดตัวเทคโนโลยี DeepSeek AI ก็ทำเอาบางดัชนี และหุ้นรายตัวบางหุ้นราคาร่วงอย่างหนัก ระยะหลังมานี้ตลาดสินทรัพย์เสี่ยง เพียงได้ข่าวอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถทำให้ราคาสินทรัพย์ร่วงหนักจากการ panic sell หรือการแตกตื่นเทขายโดยนักลงทุน โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีและคริปโตเคอเรนซีที่อ่อนไหวต่อข่าวอย่างมาก เหล่านี้จึงอาจทำให้นักลงทุนเปลี่ยนกลยุทธ์ไปมองหาความมั่นคงแทนการไล่ล่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง ที่เริ่มมีความเสี่ยงสูงเกินไป Goldman Sachs วิเคราะห์ว่า แรงซื้อทองคำมาจากความต้องการป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อและความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ซึ่งหมายความว่าทองคำกำลังกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งในฐานะ safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยที่ยังคงรักษามูลค่าได้ดี แม้ว่า Goldman Sachs จะแนะนำให้ถือทองคำเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง แต่ตลาดยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด นักลงทุนยังคงให้น้ำหนักกับทองคำท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ สงคราม และนโยบายการเงินของสหรัฐ แต่ในขณะเดียวกัน หากเศรษฐกิจสหรัฐเกิดแข็งแกร่งเกินคาด หรือเฟดไม่ลดดอกเบี้ยเร็วเท่าที่ตลาดคาดหวัง หรือแม้แต่ค่าเงินดอลลาร์ยังแข็งแกร่งต่อไป เหตุการณ์เหล่านี้ก็จะล้วนกลายเป็นแรงกดดัน ให้ราคาทองคำชะลอตัวในบางช่วง ดังนั้นแม้นักวิเคราะห์บางสำนักเห็นไปในทางเดียวกันว่าทองคำเป็นขาขึ้นในระยะยาว แต่ระหว่างทาง ตลาดการเงินยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นักลงทุนต้องติดตามสัญญาณทางเศรษฐกิจให้ดี และบริหารความเสี่ยงให้รอบคอบ และนี่คือทั้งหมดของรายการเจาะตลาดในวิดีโอนี้ เราหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่อง Rethink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราครับ